สวัสดีครับผมนะฮะวันนี้พบกับผม crazykorn นะครับอยู่กับเกม ญี่ปุ่น ใช่ปะวะ ใช่ Hortensia Hortensia Saga R นะครับอ่านผิดก็ตามนั้น <laughs> โอเค เป็นเกมแนว Turn-Based ครับผมนะฮะ ก็แบบว่าภาพ ใช้ได้นะครับผมงาน ภาพสวยนะครับใช้ได้เลย นะครับ งานดีแจ่มแจ้งนะครับ แต่ยังไม่ได้ตัวละครผู้หญิงแค่นั้นเอง
行こう。みんなが待ってる。
นะครับ โอเค นี่ครับผมเข้ามาแล้วนะฮะ ก็จะเป็นระบบแบบ ในในหน้าหน้าตาเกมมันจิ้มจิ้มได้ไหม
誰一人欠けずに戻ってくるんだ。
เปลี่ยนได้ไหมลูก เออ
みんなでオーベルに。
ไม่เอา เออ นี่มันต้องอย่างนี้ถึงจะน่าดูนะฮะ โอเคครับผมเป็นเกมแนว Turn-Based อย่างที่บอกนะครับ ก็เดี๋ยวไปมั่วกันแล้วกันครับผมเป็นภาษาญี่ปุ่นนะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ อันนี้เลยนะครับเข้าไปเล่นนะครับผมระบบเกมก็คือเป็นตามเรื่อง นะครับ ใครชอบอ่านเนื้อเรื่องก็ ก็ดีไปนะครับ อันนี้เป็น เป็นเป็นด่านละกันนะครับผมส่วนด้านนี้ก็จะมีในเรื่องของ อ่าเข้าไปดูตัวละครนะครับ จัดแบบ อัปเกรดนู่นนั่นนี่ นะครับ อ่า กดเอาเข้าไปให้ดูเลยแล้วกันนะผมบอกบ่งบอกของ status นะครับ ก็อันนี้อะไรวะ เอช พี และนี่อะไรก็ไม่รู้โจมตี defense มั้งตามนั้น นะครับ เออประมาณนี้แล้วกันใครรู้ก็ตามนั้น ส่วนนี้เป็น skill ครับผม ซึ่ง skill สามารถอัพได้แต่ว่าต้องใช้แบบ ของนิดนึง นะครับ ก็คงจะบอกเลยว่าหาจากที่ไหนเนาะ อืมประมาณนี้ อันนี้อะไรเนี่ย ไม้ตายใช่ไหม เป็นการใช้คู่ใช่ไหม ตามนั้นเลย โอเค อัพ อัพ อัพเลเวลนะครับ เราจะมีน้ำยาอัพให้ กดไปเลยครับผม
不思議だな。
แค่นั้นนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเรื่องของ
こんなに力が溢れるなんて。
การอัพดาว นะครับ เราก็ต้องมีตัวละคร เนี่ยเป็นเศษมั้งนะครับ ให้ครบนะครับ ก็มาอัพดาวเพิ่มเพิ่มเติมความเท่ นะครับนี่
弱いままじゃ誰も守れない。
ชึบสองดี ทำไมอย่างนี้ล่ะเออ นะครับผมอาจจะเป็นอย่างนี้กดปุ๊บเพื่อเลือกไปตัวอื่นก็ได้นะ แต่ว่าจริงๆมันมีให้เลือกแบบนี้ เออนะครับผมด้านที่สองครับ เป็นการใส่ของครับผม ยิงกดอันนี้เลยก็ได้นะเขาก็จะใส่อันที่ดีที่สุดให้ นะครับเนี่ยแบบนี้เออนะครับผมส่วนการอัปเกรดเลเวลก็คือกดเข้าอัปเกรดของนะครับกดเข้าไปเลยครับผมมาที่สีทองนะครับ ถ้าเป็นสีน้ำเงินจะเป็น น่าจะมีแบบว่าเทียบกับอันอื่นเนาะ อะไรอย่างเงี้ย เอาใหม่ ไม่เอาโอเค ปึ๊บสีทองนี่กดเข้าไปเลยครับผมมันจะมีพวกเนี้ยคิวปิด สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอาสักหกสิบก็แปดสิบแล้วกันก็น่าจะพอละ ปึ้งเนี่ยไหมติดแล้วครับผมบวกเลเวลสอง เออถ้าเป็นแบบนี้ล่ะจะติดไหม ไม่ติด หมดอีกต่างหากเรื่องเรื่อง อ่ะสักแปดสิบห้านะครับ เนี่ยก็เลเวลสามแล้วก็จะทำให้ตัวละครเนี่ย เก่งขึ้นด้วยกันนะครับผมประมาณนั้นนะครับ ทุกอันเหมือนกันหมดเลยนะ นี่ นะครับ อันที่สาม เออนี่ไม่รู้ว่ะ อ๋อ เหมือนถ้าดาวถึงสามก็จะมีท่าขึ้นมามั้ง ใช่ เห็นไหม อาจจะเป็น passive ก็ได้นะครับผม <laughs> เออ นะครับเนี่ยหกห้าดาวหกดาว เออ
誰一人欠けずに戻ってくるんだ。
อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ตัวละครอื่นๆก็เหมือนกันนะ
みんなで追う。
ทำเหมือนกันหมดเลย นะจ๊ะ โอเค ประมาณนี้นะ ตอนนี้มีแค่สี่ตัวอ่ะละครับ อันนี้ คือ ก็ mission นั่นแหละ ทั่วๆไปนะครับผม มีอะไรก็มารับได้ โอเค เข้าไปแล้วครับผม มันจะเป็นเนี่ยคล้ายๆแบบนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ ชวบ อ้าว เขาบอกให้เราถึงแรงสิบสามซะอย่างนั้น ไม่ แล้วเราจะไปทำอะไรต่อล่ะครับ โอเค อ่ะเป็นว่าไปโชว์ไม่ได้นะครับ อันนี้เหมือน mission mission เต็มนะครับผม เราก็มาที่ quest ประจำวัน ไม่ใช่ quest ประจำวัน อันนี้เป็นเป็น extra เอ่อ chapter นะครับ ก็เหมือนแบบ เข้าไปดูเนื้อเรื่องบ้าง หรืออะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวก็กดเข้าไป อ่าเห็นไหมครับ เป็นเนื้อเรื่องครับผม ใครชื่นชอบเนื้อเรื่องก็ค่อยๆอ่าน อ่านอ่านออกก็ค่อยๆอ่านดูก็ได้ครับเนี่ย น่ารักสดใสนะครับ ผม skip เลยขี้เกียจ นะครับ ประมาณนี้ พอเสร็จปุ๊บก็จะเข้าสู่ การต่อสู้ อ่ะ ให้ดูในนี้แทนแล้วกันนะครับ มีเกมนี้มี auto นะครับ เอาออกก่อน ระบบแพ้ทางครับผม ตามนี้เลย นักเวท อันนี้หอกปะวะ ขวาน เฮ้ย ดาบ ขวาน หอก เออ แพ้ทางกัน นักเวทกับนักธนูก็แพ้กันเองนะครับ โอเค ตรงนี้คือเหมือนจัดทีมเนาะ มาอย่างเดียวอะไรอย่างนี้หรือเปล่า จัดเซตมาประมาณว่า สมมติมีตัวละครเยอะไง ไม่ต้องหา อันนี้น่าจะเป็นทีมที่ดีที่สุดนะครับ เพราะว่ามีอยู่แค่สี่ตัวละครด้วยกัน นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมจัดทีมอย่างนี้ได้ด้วยนะ เออ เนี่ยมันมันจะโจมตีแบบนี้บางตัว ตัวละครแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันนะครับ เห็นไหม โจมตีตามช่อง อ่ะ อย่างธนูก็แบบ เนี่ยยิงได้เยอะ อ่ะ นี่ขึ้นหน้าไปเลยแล้วกัน อย่างนี้ดีวะ อ่ะ อย่างนี้แล้วกันนะครับ อ่ะ จัดไปครับผม สตาร์ท มาแล้ว อ่ะคูณสองออกไป ออกให้หมดเลือก skill ครับผม แต่ว่ามันยังใช้ skill ล่างไม่ได้ใช้ skill ล่างต้องใช้ค่าอ่าผมเรียกว่า mana แล้วกันนะง่ายๆไอ้ค่ารูเนี่ยสามอันนะครับผม อ่าหรือจะขยับตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับแล้วแต่ครับผมเราจะเลือกขยับตัวไหน นะครับส่วน skill นี้คงเป็นไม้ตายนะครับรอไปเถอะ อ่ะโจมตีเลยแล้วกันครับมันโจมตีแบบนี้นะกว้างนี่ไงปรับมุมกล้องได้นะครับผมแต่หมุนไม่ได้ อ่ะมาที่พระเอกบ้างนะครับเดินตรงไหนดี เดินมาตรงนี้แล้วกันนะครับตามด้วยโจมตีพบพบ นี่ ผมว่าเอาข้างบนดีกว่า <laughs> ส่วนลูกมือนี่คืออะไรไม่รู้นะครับมี ไม่ใช่ไม่รู้จริงๆนะครับตามนั้น อ่าอ่าพระเอกยังได้อีกทีนึงเหรอได้อีกทีนึงก็จัดดีครับ ควบไม่ตายอีกทุเรศจริงๆเอาละ โจมตีมันลูก ตามด้วยนักโนนี่เรามาตรงนี้ดีกว่า โจมตีมัน เพียวเรียบร้อยนะครับเนี่ยครับระบบการเล่นแล้วก็ต่อไปก็เป็นตา turn ศัตรู ศัตรูก็จะมีตีคล้ายๆเราครับตีหน้ากว้างตีแล้วลึกๆอะไรก็มีเหมือนกันหมด อืมอ่ะมาแล้วครับ skill ครับผม โชว์นี้เลยละกัน อันตริใช่ไหม โอ้โหไกลเชียว มา อันตริหรือเปล่า โอ้ยท่าคู่ เป็นไงล่ะครับผมเป็นไงอลังการนะผมชอบตรงนี้ แต่มันจะดูช้านิดหนึ่งนะครับ <laughs> ถ้าใครชอบแนวนี้ก็ตามนั้น เกียดดูก็ skip นะครับเดี๋ยวกด skip all ตรงนี้ไปก็ได้นะครับมันก็จะตัดพวก อะไรที่เสียเวลา ไปเรื่อยๆนะครับผม อันนี้คืออะไรอ่ะ ฮิลใช่ไหม มองปราสาทอย่างสุดสวย เหมือนนางเอกเชียแต่พวกเป็นผู้ชายนะครับผม วิ่ง นี่ ฮิลทีม นะฮะมาตัวหลังเลยแล้วกันครับผมเฮ้ย พี่ขวานตาเดียวครับผมอ๋อ โคตรขวานมหาวิทยาลัย มาดเอาให้ ไม่ตายอ่ะตายไหมเออตายเถอะ อันนี้คือท่าอะไรอิสบับเหมือนกันนะครับผมอ่ะเรายิงเลยแล้วกันครับ ขี้เกียจเสียเวลานะครับผม ก็แนวแนวนี้เออกระตุกเฉยเลย เฮ้ยจ้ะ อ่ะก็เรียบร้อยไปนะครับนี่ครับระบบการเล่นแค่นี้เอง เข้าใจไหมเออนะครับพอเข้าใจเนาะนะครับไม่มีอะไรยากมากมาย นะครับผมโอเค ตามนั้น แล้วก็ถัดมาอ่ามีอะไรเนี่ยมีมือแมวเขาสอนนะบอกมาไม่เป็นไรเรากดตามมือแมวไปก่อน อันนี้คืออะไรวะ โอ้ คิดว่าน่าจะเป็น เพิ่มความสามารถนั่นเองนะครับเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเจ๋งว่ะ แล้วเอาเป็นโล่กับเวทแล้วกันเนาะ อ่ามันก็จะบวก อ ทีมมั้งครับเนี่ยน่าจะเป็นอย่างนั้นนะอ๋อเป็นบวกสายเป็นสายไปครับผม สายดาบเปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนไม่ได้แล้วด้วยจบกัน สายดาบสายหอกสายขวานอ่ะก็แล้วแต่เราจะอัพนะครับเออเป็นเป็นเป็นบวกอสายเออนะครับประมาณนี้ บวกอสาย เออนะครับมีอ่ะบวกเฉพาะ N เนี่ย R S R ด้วยนะครับก็จะมีอ่ะตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นไปแล้วกัน นะครับ โอเค ไปตามนี้ไปลองดูกันอ่ะต่อมาครับผมนี่ฮะเป็นพวก quest ผมคิดว่าเป็น quest แหละ อ่ะมันมี rank rank อะไรด้วยนะครับก็ตาม rank ไปนะเปิดตาม rank นะครับผมตรงนี้ ยันห้าสิบห้ากันเลยทีเดียวเชียว โอเคอันนี้นะครับ rank ยี่สิบสองนะครับเราปลดอันนี้ผมว่าเดาน่าจะเป็น พี พี นะไม่แน่ใจหรือเปล่าแป๊บหนึ่ง อ่ะพูดง่ายๆเลยว่าไม่รู้และเดา <laughs> โอเคตามนั้น นะครับระบบอื่นๆต่อเลยแล้วกันนะครับผมอันนี้เป็น item เรานะจดหมายระบบเพื่อนนะครับ ก็ไม่รู้เพิ่มยังไง อ๋อนี่ไงแหมบื้อตั้งนานนะครับก็เพิ่มเพื่อนไปนะครับตามนั้นเลย อ่าอันนี้อะไรวะ สมุด quest ไม่ใช่สมุด quest สมุดเนื้อเรื่องอ่านะครับจริงๆเข้าไปดูได้ใช่ไหมแล้วมันเหมือนจะให้ของนะมันเห็นไหมให้เงินด้วยให้อะไรด้วยนะครับก็ก็ ต้องเข้าไปดูนะครับผมลองกด skip แล้วมันเหมือนจะไม่ได้นะครับไม่รู้นะไม่มั่นใจ นะครับส่วนฝั่งนี้มีอะไรบ้างก็คือมีในเรื่องของอีเวนต์เนาะไม่มีอะไร นะครับแล้วก็พวก รับของรางวัล อ่านู่นนั่นนี่นะครับผมแล้วก็ ประมาณนี้ อืม อันนี้เป็นข่าวสารทั่วไปนะครับอ่าด้านบนเลยแล้วกันนะครับผมคาดว่าน่าจะเป็น shop เนี่ยจริงๆด้วยนะครับเป็น shop ครับผม shop ต่างๆมากมายนะครับก็มีให้คุณเลือกสรรนะครับ ตามนั้นตามด้วยตามนั้นและตามด้วย อะไรวะอ๋อกาชาปองเกมนี้อ่ะเราเปิดโชว์เลยแล้วกันมี เอส เอส อาร์ น้องคนนี้ใช่ไหม ดูกาชาปองเกมนี้ครับว่าเป็นเยี่ยงไรนะครับผมไป
なる騎士たちよ、
อือหือไง
このマリエル・デ・オルタンシアの願いに応えよ。
มีน้องเขามาบ่นหนึ่งบท
その意志。
บทเพลงนะ skip ไปก็ได้นะผมจะดูนะครับ อะไรที่ควร skip ก็ไม่ควร skip อะไรที่ควร skip ก็ไม่ skip อ่าบอกอือหือมันไงยิง ยิงพลังอ่าให้เรากดใช่ไหมเนี่ย จึ๊บเดี๋ยวยังไงอ๋อวาดครับผมชับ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 มั่วไป กดลูก อื้อหื นี่ไม่รู้มีผลหรือเปล่านะ คงไม่มีหรอกดูดูแล้วนะครับ ก็เหมือนให้เรากดเป็นกิมมิค เฮ้ย มีทองมาสามว่ะ ชวบ มี skip ไหม skip all ไปด้วยกันตรงนี้ มันก็ดี เฮ้ย ทำไมมันเปลี่ยนได้วะทุกท่าน เอส เอส อาร์ ครับผม โอ้ เฟี้ยว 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 เอ๊ะ มันเปลี่ยนได้ใช่ไหม สามสิบรอบ ไม่เป็นไรครับ ได้ เอส เอส อาร์ แล้ว จัดมา จบ โอเค ทำไมมันขึ้นตรงนี้ ผมก็ไม่ทราบ เฮ้ย ซัมมอน เดี๋ยวนะ อ่า อันนี้ใช่ไหม อ๋อ อันเมื่อกี้คงจะประมาณว่าได้ เอส เอส อาร์ ทุกคนแล้วมั้งครับ เพราะมันหายไปแล้ว อ่ะ เราน้องคนนี้ดีกว่า จัดมาครับผม
よ、
มาอีกแล้ว skip ไป
このマリエル・デ・オルタン。
ดูทีเดียวพอ เฮ้ย อ๋อ เอส เอส อาร์ อะไรอ่ะ เอา เอส เอส อาร์ ศูนย์จุดห้า มา อ๋อ มีแบบให้เลือกด้วยนะครับ ว่าจะเอาใครใช่ไหม นี่มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ป่ะ มีโอกาส เอส อาร์ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนี่ ใน ผมว่าคงมีในรอบต่อไปนะครับ จัดมา ชวิม
勇敢なる騎士たちよ。
พอเถอะดุก ไอ้ยะ เอส เอส อาร์ อีกแล้ว นี่ สิบเปอร์เซ็นต์ พกออกเลยนะครับ โหดชิบเป่งเลยนะครับผม อ่ะ เรียบร้อยนะครับกับการเปิดกาชาเกมนี้นะครับผม วันนี้มีอะไรเนี่ย เอส เอส อาร์ ไป เออ ก็ดีนะ มีระบบนี้นะครับ จะช่วยให้เราแบบ เออ ไม่ ไม่อะไรมากนะครับ อ่า มาแล้วครับ เอส เอส อาร์ สอง นะครับผม เตรียมกระเด็นเลยนะครับ พระเอก <laughs> ดูสิ เป็นยังไง โอ้ เอ็นด้วย เตรียมไปเลยน้องเอ้ย เฮ้ยอ่ะ อ่ะ โอเคครับผม นี่ตัวนี้ถึงจะไม่เฟี้ยวแต่ ก็โอเคใช้ได้นะครับผม งานเดย์ งานเดย์ ไปลูก
皆さん、最近あんまり。
ไม่ต้องสืบนะครับว่าผมจะทำอะไรนะครับ ทุกท่าน เฮ้ยอ่ะ ตามนั้นครับผม <laughs> มันดูมีสีสันนะทุกคน แหม ไม่มีอะไรนะครับ ก็ไปจัดทีมสิ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปจัดทีมนะครับ เวลาไปลุย อ่ะ โอเค ตรงนี้ดูแล้วเนาะ นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายครับผม เป็น mission เหมือนกัน อ่ะ ไป rank สิบสองแล้ว อะไรประมาณนี้แหละนะฮะ โอ้ ชิว โอเค เรียบร้อยครับผมก็ มีอันนี้ขึ้นมาเพิ่มใช่ไหม อ่ามีนี้ขึ้นมาเพิ่มครับเป็นแกลเลอรี่ครับผมของ เอส เอส อาร์ แน่นอน อ่ะก็เหมือนไม่ให้ดูประวัตินั่นแหละนะครับแต่ว่าตามหลักสูตรก็ อ่านไม่ออกครับผม นี่ตามนั้น เฮ้ยกดเข้ามามันมีอะไรวะเนี่ย อ๋อมันมีให้ดูครับ เป็นไม้ตายเหรอ ใช่ปะ เฮ้ยเท่ดีนะถ้ามีแบบให้ดูอะไรอย่างเงี้ย อ่ะดูตรงนี้แล้วกันครับไม่ต้องเข้าไปข้างในถ้าเป็นไม้ตายนั่นน่ะ อือหือ ชึบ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 นี่โจมตีศัตรูครับผม ใช่ไหมเป็นไม้ตายปะหรือว่าเป็นแค่ เอ่อออกมาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวดูดูพระเอกกันรู้ อ๋อเป็นเป็นท่า skill ละมั้งครับอืม อืมอืมอืม ของเจ้าล่ะ อ่ะโอเคเป็นท่า skill ที่สองเออไม่ใช่ไม้ตายแบบที่ว่า ร่วมกัน นะครับผม เฮ้ยคนนี้น่ารัก จัดมา ทำอะไรอยู่วะเนี่ย <laughs> อ่ะโอเคเอาเป็นว่าไปดูกันเองบ้างแล้วกันนะครับผมก็ ลองดูนะครับงานภาพดีนะโอ้โหทั้งหอกทั้งดาบเลยพี่น้องตัวนี้ เฮ้ยอ่ะ อืม โอ้เดียวบ้านแตก อ๋อมีมี skill ให้ดูด้วยเหรอ อ๋อมี skill บอกด้วยครับผมเฮ้ยก็ดีนะ ชอบชอบชอบ อ่ะโอเคเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับมันจะเยอะเลอะเทอะเลอะเบื่อย <laughs> โอเคอันนี้เป็นอาวุธนะครับแล้วก็อันนี้เป็นอะไรวะ เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะมันคือ monster ใช่ไหม อืมมันคือ monster นั่นเองนะครับผมมันตอบสุดท้ายเป็นเมือง ใช่ปะ อ๋อเป็นเซตไอ้นี่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้ามีเซตครบครบเซตเซตครบครบเซตก็จะมีของรางวัลให้ อ่านี่อย่างนี้ โอเคครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้ นะครับก็ไม่น่าจะมีอะไร นะครับ ยังไง ฝากเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับอันนี้น่าจะเป็น option เนาะ เออนะครับ option นั่นเองนะครับผมมาโอเคครับผมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับโหลดด้านล่างได้เลยจ้ะ ไปละ